ถ้าพูดถึงเทพเจ้าญี่ปุ่น หลายคนก็คงนึกถึงเทพีอามาเตราสุ เทพีแห่งดวงอาทิตย์ หรือไม่ก็ซูซาโนโอะเทพแห่งพายุใช่ไหมล่ะครับ แต่รู้ไหมครับว่ายังมีเทพอีกองค์หนึ่งที่เป็นพี่น้องแท้ๆของทั้งสององค์นี้เลย แต่กลับเงียบหายไปจากหน้าตำนาน เทพองค์นั้นคือสึคุโยมิ เทพแห่งดวงจันทร์ และวันนี้ล่ะครับ เราจะมาสืบเรื่องราวของเทพเจ้าเงาองค์นี้กัน เอาละครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ตั้งแต่การเป็นเทพที่แทบจะไม่มีใครรู้จัก ไปดูจุดกำเนิดที่มันดูจะขัดแย้งกันเอง แล้วก็เรื่องราวใหญ่โตที่ว่ากันเป็นเหตุให้มีกลางวันกลางคืน บทบาทจริง ๆ ของท่านคืออะไรกันแน่ และสุดท้ายเราจะไปหาคำตอบที่ซ่อนอยู่ในชื่อของท่านกันครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลยดีกว่า ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มจากเทพกลุ่มที่ทรงพลังที่สุดในตำนานญี่ปุ่น ที่เขาเรียกกันว่าสามเทพผู้สูงศักดิ์ ซึ่งทั้งสามองค์นี้เกิดมาจากเทพผู้สร้างองค์เดียวกันครับ คือท่านอิซานางิ นี่แหละครับสามเทพที่ว่า องค์แรกอามาเทราสุ โห เทพีแห่งดวงอาทิตย์ ใครๆก็รู้จัก องค์ที่สองซูซาโนโอะเทพแห่งพายุจอมเกรี้ยวกราด ก็ดังไม่แพ้กัน แต่พอมาถึงองค์ที่สามสุกุโยมิ เทพแห่งดวงจันทร์ กลับกลายเป็นว่า เอ๊ะทำไมเงียบจัง ทำไมบทบาทของท่านถึงได้เลือนลางขนาดนี้ ทั้งๆที่เป็นพี่น้องกันแท้ๆ น่าคิดนะครับ ที่น่าทึ่งก็คือ เรื่องราวแทบจะทั้งหมดของซุกุโยมิเนี่ยถูกผูกติดอยู่กับการกระทำแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองครับ แต่เป็นการกระทำที่สะเทือนไปทั้งสวรรค์เลยนะ เพราะมันคือการสังหารเทพี และการกระทำครั้งนั้นแหละ ที่ว่ากันว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้โลกเราต้องมีกลางวันและกลางคืนแยกจากกันตลอดกาล ความลึกลับของเทพองค์นี้เนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ตอนเกิดเลยครับ คือพอไปเปิดดูบันทึกโบราณของญี่ปุ่น ทั้งโคจิกิ และนิฮงโชกิ ปรากฏว่าอ้าวเล่าเรื่องการกำเนิดของท่านไว้ไม่เหมือนกันซะงั้น ตำนานแรกนะครับ ซึ่งเป็นอันที่คนส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกัน มาจากคัมภีร์โคจิกิเล่าว่าตอนที่เทพผู้สร้างอิซานากิกลับมาจากยมโลก และมาชำระล้างร่างกาย เทพีอามาเตราสุก็เกิดจากการล้างตาซ้าย ส่วนซุกุโยมิก็เกิดจากการล้างตาขวา แล้วซูซาโนโอะก็เกิดจากการล้างจมูก เออ อันนี้ดูเป็นพี่น้องกันดีนะ เกิดจากที่เดียวกันไล่ๆกันมาเลย แต่พอไปดูอีกเล่มหนึ่งครับ มิฮงโชกิ เรื่องกลับเปลี่ยนไปเลย คัมภีร์นี้บอกว่าสึกุโยมิเนี่ยเกิดจากกระจกทองแดงที่อิซานากิถืออยู่ในมือขวา อ้าว ไม่ได้เกิดจากตาแล้วเหรอ เห็นไหมครับว่าแค่จุดเริ่มต้นตำนานก็เริ่มไม่ตรงกันแล้ว ตัวตนของท่านเลยดูคลุมเครือมาตั้งแต่แรกเลย ทีนี้ถึงแม้ว่าเรื่องการเกิดจะดูงงๆหน่อย แต่มันมีอยู่เรื่องหนึ่งครับที่โดดเด่นออกมา และกลายเป็นตำนานที่คนจดจำเกี่ยวกับสุกุโยมิได้มากที่สุด ซึ่งเรื่องนี้ถูกบันทึกไว้ในนิฮงโชกิครับ เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ วันหนึ่งเทพีอามาเตราสุได้ส่งสึกุโยมิไปเป็นตัวแทนในงานเลี้ยงของเทพีอุเคโมจิ ซึ่งเป็นเทพีแห่งอาหาร พอไปถึงอุเคโมจิก็สร้างอาหารเลี้ยงดูอย่างดีเลยนะ แต่วิธีการสร้างอาหารของเธอนี่สิครับ คือเธอหันไปทางทะเลก็คายปลาออกมา หันไปทางป่าก็คายเนื้อสัตว์ออกมา หันไปทางนาข้าวก็สำรอกข้าวออกมาสึกุโยมิเห็นแบบนั้นก็รับไม่ได้เลยครับ บอกว่านี่มันวิธีที่สกปรกนี่นา ด้วยความรังเกียจอย่างสุดขีด ท่านก็เลยชักดาบออกมาแล้วก็สังหารอุเคโมจิทันที พอเรื่องนี้ไปถึงหูอามาเตราสุผู้เป็นพี่สาวเท่านั้นแหละครับ โอ้โห โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลย จนถึงกับประกาศกร้าวว่าจะไม่ขอเจอหน้าน้องชายคนนี้อีกตลอดไป และคำประกาศกร้าวของอามาเตราสุนี่แหละครับ ที่กลายมาเป็นตำนานอธิบายว่าทำไมกลางวันกับกลางคืนถึงไม่มีวันมาเจอกันอีกเลย เพราะเทพีแห่งดวงอาทิตย์ ประกาศตัดขาดจากเทพแห่งดวงจันทร์ไปแล้ว ทั้งสองจึงต้องอยู่กันคนละฟากฟ้าตลอดกาลเป็นรอยร้าวที่ไม่มีวันประสานกันได้อีกเลย คิดว่าเรื่องจะจบแค่นี้ใช่ไหมครับ ยังครับ ปริศนามันยังซับซ้อนกว่านั้นอีก เพราะพอเราไปดูตำนานอื่นๆเพิ่มเติม ก็ยิ่งเจอเรื่องที่มันขัดกันเองทำให้ตัวตนของซุกุโยมิยิ่งดูลึกลับเข้าไปใหญ่ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ เรื่องสังหารเทพีแห่งอาหารที่เราเพิ่งเล่าไปเมื่อกี้จำได้ไหมครับว่ามันมาจากคัมภีร์นิฮงโชกิ แต่พอเราไปเปิดคัมภีร์โคจิกิดู กลับเจอเรื่องที่คล้ายกันเป๊ะๆเลยครับ แต่คนที่ลงมือฆ่าเทพีแห่งอาหารกลับไม่ใช่ซึกุโยมิ แต่เป็นซูซาโนโอะน้องชายอีกคนอ่ะทีนี้ก็เลยเกิดคำถามตัวโตๆขึ้นมาเลยว่า หรือจริง ๆ แล้วอาชญากรรมที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวเดียวของซึกุโยมิ อาจจะไม่ใช่ฝีมือของท่านเลยก็ได้ ความสับสนมันยังไม่หมดแค่นั้นครับ มาดูเรื่องเขตอำนาจการปกครองกันบ้าง ลองดูตารางนี้นะครับ ในโคจิกิบอกว่าซึกุโยมิเนี่ยปกครองอาณาจักรแห่งราตรีก็คือกลางคืน ซึ่งก็ดูสมเหตุสมผลดี แต่พอมาดูนิฮงโชกิฉบับหนึ่งบอกว่าให้ปกครองสวรรค์คู่กับอมาเทระสุ ส่วนอีกฉบับหนึ่งในเล่มเดียวกันนี่แหละกลับบอกว่าให้ไปปกครองท้องทะเล สรุปแล้วท่านเป็นเทพแห่งดวงจันทร์ เทพแห่งสวรรค์หรือเทพแห่งท้องทะเลกันแน่ ยิ่งสืบก็ยิ่งงงนะครับเนี่ย เอาล่ะ ในเมื่อเรื่องราวในตำนานมันดูจะสับสนวุ่นวายไปหมด บางทีเราอาจจะต้องลองกลับไปดูที่จุดที่เรียบง่ายที่สุด เพื่อหาคำตอบที่ชัดเจนขึ้น นั่นก็คือความหมายของชื่อสึกุโยมิเองครับ คำว่าสึกุโยมิเนี่ยนะครับ ถ้าเราลองแยกคำออกมาดูสึกุหรือสึกิเนี่ยแปลว่าดวงจันทร์หรือเดือน ส่วนคำว่าโยมิ แปลว่าการอ่านหรือการนับ พอเอามารวมกันชื่อของท่านเลยมีความหมายตรงๆว่า ผู้อ่านจันทรา หรือผู้คำนวณดวงจันทร์ครับ พอเราเข้าใจความหมายของชื่อแล้ว ทุกอย่างก็เริ่มจะชัดขึ้นมาทันทีเลยครับ บทบาทที่แท้จริงของท่าน อาจจะไม่ใช่เทพแห่งการต่อสู้ หรือเรื่องราวดราม่าอะไรเลย แต่ท่านคือเทพแห่งการเป็นระเบียบ เทพที่คอยดูแลเรื่องปฏิทินจันทรคติ วัฏจักรการทำเกษตร การขึ้นลงของน้ำทะเล หรือพูดง่ายๆ ก็คือ ท่านเป็นเทพแห่งการนับและการวัดเวลานั่นเอง พอคิดแบบนี้แล้วการที่ท่านเป็นเทพที่เงียบๆไม่ค่อยมีบทบาทโลดโผนในตำนาน ก็ดูสมเหตุสมผลขึ้นมาเลยนะครับ ก็ในเมื่อท่านเป็นตัวแทนของดวงจันทร์ที่โคจรอย่างสงบนิ่งและเป็นระบบ บทบาทของท่านก็คือการรักษาจังหวะที่มั่นคงของกาลเวลา ไม่จำเป็นต้องมีเรื่องราวที่ร้อนแรงเหมือนดวงอาทิตย์ของพี่สาว หรือเกรี้ยวกราดเหมือนพายุของน้องชายเลย ถึงแม้ว่าเรื่องราวในตำนานจะดูเลือนรางไปบ้าง แต่สกุโยมิก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ท่านไม่เคยถูกลืม ในปัจจุบันนี้ท่านยังคงเป็นเทพที่ได้รับการเคารพบูชาอย่างสูงในศาลเจ้าสำคัญสำคัญหลายแห่งของญี่ปุ่นเลย โดยเฉพาะที่ศาลเจ้าใหญ่แห่งอิเซะก็ยังมีศาลเจ้าของท่านอยู่ครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะชวนคิดตามกันนะครับว่า บางทีการเป็นเทพเจ้าที่เงียบขรึม มีเรื่องราวของตัวเองน้อยนิด อาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่าเศร้า แต่มันอาจจะเป็นเรื่องเล่าที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็ได้สำหรับเทพผู้เป็นตัวแทนของดวงจันทร์